วิธีเคลียร์ซับหมึก printer Canon Inkjet mp หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ให้ทำการปิดเครื่องให้สนิทก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Stop Reset ครับค้างไว้ ตามด้วยปุ่ม Off On นะครับ ค้างตามไว้ครับ ปล่อยมือปุ่ม Reset ครับ กดปุ่ม Reset สองครั้ง จากนั้นก็ปล่อยมือปุ่ม Off On ออกครับ แล้วรอจนกว่าไฟสีเขียวครับจะหยุดนิ่ง หรือสังเกตบริเวณ หน้าปัดของ printer นะครับ จะเป็นเลขศูนย์นะครับ เมื่อไฟสีเขียวหยุดนิ่งแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม Stop Reset ครับ สี่ ครั้ง เมื่อครบ สี่ ครั้งแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม Off On ครับ ปิดเครื่องครับ บางทีกด สองถึงสาม ครั้งนะครับ เพื่อทำการปิด เมื่อเครื่องปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองทำการเปิดเครื่องใหม่นะครับ ถ้าออกมาเป็นเลขหนึ่งแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ครับ